บรรยากาศในการเรียนการสอนนับว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ เพราะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการในการเรียนรู้ของผู้เรียน ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น และขุนเขาน้อยใหญ่ มีโรงเรียนขนาดเล็กแห่งหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสวนไดโนเสาร์เพียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และห่างจากพิพิธภัณฑ์สิรินธรภูกุ้มข้าว เจ็ด กิโลเมตร โรงเรียนนิคมลำปาววิทยาตั้งอยู่ที่ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ คำขวัญของโรงเรียน วิชาดี มีคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา
สวัสดีครับ โรงเรียนนิคมลำปาววิทยาเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ที่เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปีที่หก และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนิคมลำปาววิทยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีเขตพื้นที่บริการบ้านแก้งนคร ตำบลนิคม บ้านป่ากล้วย ตำบลโนนน้ำเกี้ยง มีครูและบุคลากร เจ็ด คน มีนักเรียนในปัจจุบัน ห้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนนิคมลำปาววิทยาได้ดำเนินการตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยใช้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที Distancing Hand Washing Mask Wearing Testing และไทยชนะ รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนใช้รูปแบบ Hard Model เปิดใจ เรียนรู้ ร่วมพัฒนา แนวคิดในการบริหารจัดการโรงเรียน วิชาดี มีคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา บนพื้นฐานของสถานศึกษาพอเพียง เรียนรู้โดยเน้นการปฏิบัติผ่านกิจกรรม การเรียนรู้แบบโครงงาน และ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ห้า ด้าน ประกอบด้วย การจัดการตนเอง การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูง และการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งครับ การบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีส่วนร่วม ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนใช้นวัตกรรม ดี แอล ที วี และนวัตกรรมแพรวาโมเดล เพื่อให้ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น พัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตร โดยใช้กิจกรรมในสาระหลักได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ครับ และกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ ดนตรี กีฬา กิจกรรมการปลูกฟักทอง การเพาะเลี้ยงกบ การเพาะพันธุ์ต้นไม้ในท้องถิ่น วงดนตรีดุริยางค์ กิจกรรมจรวดขวดน้ำ และกิจกรรม Active Learning บริหารจัดการอาคารสถานที่ให้น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ มีสื่อการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริเวณอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน ครูและนักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ ผลงานดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ระดับภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง รางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิป ติ๊กต็อก จากพิพิธภัณฑ์สิรินธร จังหวัดกาฬสินธุ์ ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูผู้กำกับลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้นักเรียนที่เรียนจบในชั้นประถมศึกษาปีที่หก ยังสามารถสอบเข้าเรียนต่อในห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา และได้รับทุนเรียนฟรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สาม คนโรงเรียนนิคมลำปาววิทยาถึงแม้จะเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก แต่ด้วยความมุ่งมั่นของครูผู้บริหารบุคลากร ตลอดทั้งชุมชน พยายามสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามหลักสูตร เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่นิคมลำปาววิทยาครับ สวัสดีครับ
บุคลากรของโรงเรียนทุกฝ่ายต่างก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะสร้างสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้เพื่อให้พร้อมต่อการพัฒนาบุตรหลานของท่าน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพสูงสุดและยั่งยืนตลอดไป